โอเคครับต้มยำขาหมูนะครับทุกคน ต้มยำนะครับปรุงเรียบร้อย จวดๆนะครับทุกคน
จูกา แมวบองโฟนครบครบเนี่ยนะครับทุกทุกคนทุกทุกท่านนะครับก็สวัสดีนะครับวันนี้ก็ เป็นเช้าอีกวันหนึ่งนะครับทุกคนนะก็เป็น วันหยุดพักผ่อนนะครับนะ ก็ <coughs> พาทุกคนทุกท่านนะครับมาแซ่บมาจวดคือเก่านะครับทุกคนวันนี้ก็นะตื่นเช้าไปตลาดนะครับทุกคนนะ ก็ได้เป็นนะต้มยำ ขาหมู นะแล้วก็ ปลานิลนะครับแบบเดียวนะครับทอดนะครับนะแล้วก็ น้ำพริก ปลาทูนะครับคนปลาทูปลาร้านะ แล้วก็ได้เนี่ยนะครับมะเขือพม่ามานะครับเนี่ยลองดูนะไม่เคยลองนะลูกเดียวนี่อิ่มทั้งบ้านนะลูกใหญ่มากใหญ่เท่าหน้าคนนะ <laughs> มะเขือพม่านะครับทุกคนนะ นะเพราะว่ามันมีเรียกว่าร้านค้าที่เป็นคนพม่าเขามาขายนะครับแล้วก็เขาเอาพวกสินค้าพวกนี้นะครับนะ มาขายนะครับเป็น สินค้าจากพม่านะครับทุกคนนะ แล้วก็ วันนี้ก็มีผักนะครับเป็นผักต้มนะครับแล้วก็เนี่ยกะหล่ำกะหล่ำปลีต้มนะครับผักบุ้งแล้วก็มีมะเขือด้วยนะครับเป็นมะเขือเปราะต้มนะครับนะ แล้วก็ปิดด้วย เรียกว่าเฉาก๊วยนะครับ ของหวานนะครับเฉาก๊วยหน่อยนะครับทุกคนแก้ร้อนในนะครับนะ ก็แซ่บๆจวดๆคือเก่านะครับทุกคนนะ มาด้วยครับพี่น้องท่านใดยังไม่ทานข้าวนะครับนะมาทานข้าวด้วยกันนะ แซ่บๆจวดๆอร่อยเหาะแน่นอนวันนี้ <laughs> น้ำพริกกับ ผักต้มนะครับทุกคนแล้วก็ มะเขือพม่านะครับนะวันนี้ก็ทานกับแม่บ้านสองคน เช่นเคยนะครับทุกคนนะโอเคครับทุกคนนะก็ ก่อนที่เราจะมาแซ่บมาจวดก็ถามข่าวถามคราวเนาะพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับเป็นไงบ้างสบายดีกันไหมครับทุกคน ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับนะก็ เก็บเงินเก็บทองนะครับนะ <laughs> นะบางคนบางท่านก็ไปพักผ่อนไปหาญาตินะครับที่ต่างจังหวัดนะครับก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วกันนะครับทุกคนนะเมาอย่าขับ หลับที่บ้านแล้วก็ค่อยไปต่อนะครับ <laughs> โอเคนะครับนะจวดๆเลยครับทุกคนมามามา ปลาก่อนเลยนะครับทุกคน ปลานิลแดดเดียวครับ ร้อนร้อนร้อน อืม อืมอร่อยครับทุกคน ต้มยำขาหมูก็อร่อยทุกคนแซ่บ ลองดูมะเขือพม่านะครับ โอ้ โอ้ โห เนื้อเป็นแบบนี้เลยนะตัวเดี๋ยวลองดูนะ มะเขือพม่า ก็อร่อยนะครับทุกคนแต่ว่า เปลือกมันจะหนานะครับทุกคนเปลือกของมะเขือมันจะหนานะครับมันมันก็เลยทำให้กรุบๆแล้วก็เหนียวนะครับทุกคนนะแต่ในส่วนที่เป็นเมล็ดแล้วก็เนื้อข้างในอ่ะ นิ่มนะครับ ก็ถือว่าอร่อยนะครับทุกคน ลองดูมะเขือพม่า ถ้าเก็บมาจากสวนใหม่ๆนะครับ แล้วก็มากินเลยอ่ะ น่าจะกรอบอยู่ อันนี้มันน่าจะเหนียว เพราะว่าน่าจะ เก็บมาหลายวันแล้วเนาะกว่าจะมาถึงตลาด
โดนลมโดนอะไรเหนียว อืมก็ได้
ขอโทษขออภัยด้วยครับทุกคน ช้อนบ้างมือบ้างนะกินน้ำพริกมันต้องใช้มือนะครับ แซ่บอีหลี จะงันครั้ง <laughs> อร่อยมาก อูมามิ <laughs> น้ำพริกเจ้านี้อร่อยนะครับนนซื้อแกประจำเลย ถุงละยี่สิบบาท แล้วก็น้ำพริกปลาทู มะเขือพม่าเอาไปผัดน่าจะอร่อยกว่านะครับทุกคนพูดถึงอ่ะ
มันจะได้นิ่มไปเลย
เออเออมันเป็นผัก
น้ำพริกไม่คือหรอก
ปลาขาว อร่อยมากสุดยอดครับทุกคน เจริญอาหารมากวันนี้ ข้าวสองจานโอเคนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชมเนาะ ขอบคุณหลายๆขอบคุณมากๆนะครับนะวันนี้ก็อิ่มแล้วนะครับทุกคนก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ทุกคนอิ่มหรือยังครับถ้ายังไม่อิ่มก็ทานต่อนะครับ <laughs> ผมอิ่มแล้วบ๊ายบายครับทุกคนบ๊ายบายเอาบ๊ายบายไป